ก็เป็นไปตามแนวทางของช่องนี้ที่จะนำเสนอเรื่องราวผ่านภาพถ่ายเป็นหลักสำหรับตู้นี้ก็เป็นครั้งแรกของตู้ไม้น้ำที่ผมจัด layout ซึ่งเป็นตู้ขนาด 24 นิ้ว โดยใช้ขอนไม้วางๆแล้วแปะกาว ในใจทีแรกก็ว่าจะหามอสมาแปะให้ทั่วขอน แต่ดูทรงแล้วจะยากและดูแลยากด้วย ก็เลยเอามันเป็นแบบนี้เลย ส่วนดินก็เป็นของ ADA V2 แล้วผมก็รองพื้นด้วยดินเก่าของเบนิปาชิ ผสมกับหินพามิดอีกเล็กน้อย แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในภาพดินเก่าเอามารองพื้น ผมก็เลือกเทเฉพาะด้านหลังๆหน่อย เพราะทีแรกคิดว่าจะเน้นต้นไม้เอาไว้ที่ด้านหลัง จากนั้นก็ใช้แบตรองพื้น Master V ของ Wizard สำหรับแบตขวดนี้ก็ราคาประมาณ 120 บาท แล้วก็อย่างที่เห็นผมก็เทไปตามจุดต่างๆ ส่วนวิธีใช้ก็เป็นไปตามภาพเลย จากนั้นก็ใช้ปุ๋ยรองพื้นของ Wizard เช่นกัน ซึ่งผมก็เทไปเกือบฝาสำหรับขวดนี้ก็ 120 บาท ถูกกว่าแบรนด์นอกเจ้าตลาดมากๆ ขั้นต่อไปก็ใส่ดินหลักลงไป ตกแต่งพรมน้ำ มาถึงตรงนี้บางคนเลือกที่จะปลูกแบบไม่เติมน้ำ ซึ่งเขาว่าสะดวกมั้ง แต่ผมเป็นพวกใจร้อนปลูกแบบเติมน้ำ แถมว่าจะรีบปล่อยปลาด้วยซ้ำ แต่บอกไว้ก่อนตามตำราเขาว่าการปล่อยปลาควรเป็นตู้อายุ 2 เดือนกำลังดี แต่ผมไม่ค่อยสนเท่าไหร่ หลังเติมน้ำผมก็เอามายาราบน้ำที่คนขายบอกเป็นของ ADA มาแปะกับขอนไม้ กับดาวน้อยเขียวลงไป เอาจริงๆ ต้นดาวน้อยเนี่ยผมเคยคิดว่ามันไม่น่าจะสูงใหญ่ แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย และมายาลาบก็โตเร็วมาก และอย่างที่เห็นในภาพน้ำยังขุ่น เพราะผมเพิ่งจะเติมน้ำไปไม่ถึงชั่วโมง และเพื่อให้น้ำใสไวมากขึ้น ผมก็เลยจัดน้ำยาจับตะกอน PACY ของ Wizard ขวดนี้ก็ 120 บาท ด้วยขนาดตู้ 24 นิ้วของผมก็กดไป 4 ปั๊ม กับอีกขวดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ BioZ ของ Wizard ผมก็กดไป 2 ปั๊มตามคำแนะนำ ลืมบอกไปก่อนเติมน้ำ ผมก็ติดตั้งกองไปแล้วนะครับ เป็นของ eHarm Classic 250 หลังจากรอให้น้ำใสก็ไม่ได้ทำอะไร ก็แค่เตรียมต้นไม้มาปลูก ตู้ของผมใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงน้ำก็ใส พอน้ำใสก็ได้เวลาปักต้นไม้เพิ่ม ผมเลือกเอาแฮกาสทวิตไปปักไว้ที่หน้าตู้ขวดหนึ่ง แล้วก็มีตำลึงแคะญี่ปุ่นอีก1ขวด ทั้งคู่เป็นไม้เนื้อเยื่อ ซึ่งมาถึงมือก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าที่ควร อาจเป็นเพราะเจออากาศร้อน และที่มุมของภาพมีอนูเบียสต้นเล็กและโตช้ามากๆอีกต้น แล้วก็มีต้นใบแดงๆ ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะชื่อเซมอรัสฟาวิฟอรัส จากนั้นก็เอาจอกแหนมาลอยเอาไว้นิดหน่อย และพอเริ่มมีต้นไม้ผมก็ติดตั้งคาร์บอนซะหน่อย ใช้ 1 ฟองต่อวินาที เปิดเฉพาะตอนเปิดไฟ และก็ผ่านวันแรก วันที่ 2 ผมย้ายตู้ออกมากะว่าจะได้ถ่ายภาพให้สะดวกขึ้น ส่วนอุณหภูมิของตู้ก็ไม่ได้เย็นอะไร จะอยู่ระหว่าง 32-35 องศาเซลเซียส บางทีก็เย็นมากหรือน้อยกว่านี้ และก็ยังไม่มีสิ่งมีชีวิต ส่วนไฟผมเลือกใช้ของ Chichiros WRGB 60 เซนติเมตรรุ่นที่ 2 เปิดไฟประมาณ 60% วันละ 4 ชั่วโมง วันที่ 3 ด้วยความซ่ามาก เลยปล่อยกุ้งแดง กุ้งเขียวปลาซิวข้างขวานเล็ก และหอยขาวลงไปอีกเล็กน้อย ระหว่างนั้นก็ขยับ layout อีกนิดหน่อย จากภาพนี้ดูเหมือนมายาลาบจะดูฟื้นตัวขึ้นอีกเล็กน้อย หลังจากที่เมื่อวานโทรมมาก มาถึงวันที่ 4 ย้ายตำแหน่งตู้อีกแล้ว แถมยังย้ายจุดวางท่อของกองและหัว drip อีกด้วย บอกตรงๆว่าในจังหวะนี้ผมไม่รู้จะวางยังไงให้กระจายทั่วตู้ และวันนี้ผมก็กดแบตน้ำไบโอแซของ Wizard ไปอีก1ปั๊ม ซูมดูแฮการ์ดลงไปสภาพก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง ที่กลางภาพจะเห็นดาวน้อยเขียว จังหวะนี้ก็หักง่ายเหลือเกิน ว่าจะย้ายปลูกที่อื่นด้วย จากภาพนี้จะเห็นแซมโมรัสใบแดงๆมีอยู่ 5 ใบ สภาพก็พอไหว ส่วนอนูเบียที่เกาะหินไว้ก็หาที่วางหมอไม่เจอ ภาพนี้ไม่รู้ทำไมมันโทรมกว่าวันก่อน หรือเพราะดับไฟไปนานไม่แน่ใจเหมือนกันข้ามมาถึงวันที่ 6 สภาพตู้ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก วันที่ 7 อนูเบียสเหมือนจะดีขึ้นอยู่ที่มุมตู้เริ่มเห็นตะไคร่จางๆ วันที่ 8 ย้ายดาวน้อยเขียวมาอีกจุดหนึ่ง วันที่ 10 เปลี่ยนน้ำ 50% สภาพตู้โดยรวมดูดี เริ่มมีฝ้าผิวน้ำ แล้ววันนี้ผมเอาสัตว์น้ำส่วนใหญ่ออก เหลือแต่กุ้ง 2-3 ตัว เพราะอยากลองว่าถ้าเอาออกแล้วฝ้าผิวน้ำจะหายไปหรือเปล่า หลังเติมน้ำเสร็จสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือ ก็ต้องใส่แบตน้ำไบโอแซดของ Wizard กดไป 2 ปั๊ม จากนั้นก็ใส่น้ำยาจับตะกอนของ Wizard ลงไปอีก 2 ปั๊มพอ เพราะในตอนนี้น้ำก็ค่อนข้างใสอยู่แล้ว และจากภาพมุมบน หลังจากเปลี่ยนน้ำน้ำก็ค่อนข้างใส และฝ้าผิวน้ำก็หายไปแล้วด้วย ที่มุมผมเอาเศษซากของมอสมาแปะไว้ในตะแกรงซะหน่อย หวังว่ามันจะเติบโตได้ดีสังเกตก้อนหินก็เริ่มมีเขียวๆนิดหน่อย จากภาพที่ขอบตู้เริ่มมีสีเขียวที่ชั้นดิน ต้นไม้ไม่ได้มีการเติบโตอะไรมาก แต่ผมเลือกที่จะปล่อยเอาไว้ และใช้แบตน้ำไบโอแซด2วันต่อ1ปั๊มพอ มาถึงวันที่ 15 มายาลาบโตเร็วมาก ผมเลยตัดมาแปะในตำแหน่งอื่นของขอนไม้ ใจคิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะเกาะตามขอนไม้จนเต็ม ส่วนฝ้าผิวน้ำก็ยังดูค่อนข้างน้อย วันที่ 16 ปล่อยปลาผีเสื้อเวียดนามไป 2 ตัว ก็ไม่รู้ปล่อยไปทำไม พ่อค้าบอกว่ามันจะช่วยกินตะไคร่ก็ไม่เห็นมันจะช่วยอะไรมากข้ามมาวันที่ 20 ใบไม้สีแดงก็โตขึ้นมีใบเพิ่ม สังเกตมีตะไคร่เกาะติดกระจก ตรงทางน้ำออกไวกว่าด้านอื่น โดยกระจกด้านหลังและหน้าของตู้ค่อนข้างจะเขียวช้ากว่า แต่ยังดีที่ยังไม่มีตะไคร่แปลกๆมาเกาะตามใบหรือต้น แล้วมาถึงตรงนี้ผมก็เติมแฮกัสไปอีก1ขวด สภาพค่อนข้างดีกว่าขวดแรก ซึ่งจนถึงวันนี้มันก็ยังสภาพไม่ดีเอาซะเลย จากนั้นผมก็ปล่อยกุ้งแดงและกุ้งยามาโตะลงไปเพิ่มด้วย และจากการสังเกตขอนไม้เริ่มมีสีเขียวเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วถือว่าดีจนถึงวันที่ 20 ผมยังไม่ได้เติมปุ๋ยอะไรลงไป จะใส่ก็แค่แบตน้ำของ Wizard 2 วัน 1-2 ปั๊ม มาถึงวันที่ 23 ดูเหมือนต้นไม้จะเติบโตได้เร็วกว่าช่วงก่อนหน้า มันมีสีเขียวสดใสขึ้นโดยเฉพาะตำลึงน้ำผ่านเดือนแรกของการตั้งตู้ จากการสังเกตมีตะไคร่เกาะติดใบไม้อยู่เล็กน้อย แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร จึงไม่ได้ใช้คาร์บอนน้ำสำหรับกำจัดตะไคร่ลืมบอกไปอีกอย่าง ตั้งแต่ผมตั้งตู้ผมใช้แร่ธาตุของ Wizard ทุก 7 วันโดยกด 1 ปั๊มพอ ขวดนี้ก็ 175 บาทสำหรับภาพนี้ถือเป็นภาพสรุปในเดือนแรก ต้นไม้ในตู้โตเร็วขึ้น กระจกก็มีความเขียว ขอนไม้เริ่มเขียว ใบไม้บางใบเขียว มีฝ้าผิวน้ำ แต่โดยรวมแล้วสภาพน้ำก็ยังคงดี ขอนไม้มีความเขียวจากตะไคร่แต่ก็ดูดี มากกว่านี้อาจจะไม่ดี สังเกตดูที่ก้อนหินก็เขียวหน่อยๆแล้ว ข้ามมาวันที่ 50 ทุกอย่างไปไวมาก ผมปล่อยปลานีออนลงไปประมาณ 10 ตัวต้นไม้เริ่มแน่น โดยเฉพาะหลังตู้ แต่เหมือนจะโชคดีที่ผมยังไม่เจอตะไคร่บุกหนัก มาถึงช่วงนี้ผมเริ่มเติมปุ๋ยน้ำสเต็ป A ของ Wizard 4-5 วันต่อครั้ง แล้วก็กด 1 ปั๊มพอที่ยังไม่ใส่เยอะเพราะดูต้นไม้เติบโตได้ดีอยู่ มาถึงภาพนี้ดูเหมือนผมจะประเมินพลังของตำลึงน้ำแคะน้อยไปหน่อย เพราะมันเริ่มลุกลามไปไวมาก เศษมอสที่แปะไว้ก็เริ่มโตเร็วหลังจากข้ามเดือนแรกมาได้ ตัดภาพมา 2 เดือนครึ่ง ก็อย่างที่เห็นต้นไม้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว จนเกือบจะกลายเป็นป่าเลย มีต้นไม้แปลกปลอมที่ไม่ได้เอามาปลูกเกิดขึ้นมาด้วย ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเรียกว่าใบแคบหรือเปล่า สภาพตู้ดูดี ระหว่างนั้นผมก็ใส่พวกแบตน้ำของ Wizard ทุกๆ 2 วัน จากภาพนี้ hair grass เติบโตได้ดี เพื่อนผมทักมาเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ยืดสูง ก็เพราะมันคือ hair grass twist ละมั้ง ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงข้อเสียของการเลี้ยงหอยเขา มันมีไข่เม็ดเล็กๆเต็มไปหมด จากภาพนี้ตำลึงน้ำไม่มีร่องรอยของตะไคร่แปลกๆเลย สภาพใบดีมากๆ มีการคายฟองเล็กน้อย จนถึงตรงนี้ผมยังคงใช้คาร์บอนเท่าเดิม จากภาพนี้นี่คือตะไคร่หรือเปล่าติดอยู่กับ hair grass ซึ่งเป็นไม้น้ำชนิดเดียวในตู้ที่เป็นแบบนี้ จากภาพนี้ดูจากมุมบน ตู้แน่นมาก และเป็นที่น่ายินดีฝ้าผิวน้ำแทบไม่มีเลยด้วย มาถึงตรงนี้ก็ขอสรุปส่งท้ายสำหรับตอนนี้ซะหน่อยกับการตั้งตู้ไม้น้ำของผม จริงๆจะเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่มีของค่อนข้างครบ ต้นไม้ก็ดูรกมาก เพราะไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลย ปล่อยไปตามสภาพ ไม่ได้แทรกแซงอะไรทำความสะอาดเฉพาะกระจกที่ใส่เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นแบตน้ำของ Wizard ประเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองตัดแต่งแล้วกำจัดตะไคร่ดู แล้วจะเอามาโชว์ให้ดูต่อไป เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ